ครับ สามล้อบ่ครับ สามล้อ สามล้อรับจ้างครับ ลิงขับครับ บักเคาะหัวขับครับ ดาราเอก พระเอกประจำสวนลิงครับ พระเอกประจำสวนลิงครับผม บ่ดื้อครับผม ตัวนี้ มักให้เล่นดากเล่นหำ ไปแหย่ดูๆ หลายเครียด เคาะหัว เคาะเอ้ย พระเอกสุดหล่อ
ลงไม้แคะ ลงไม้เคาะ
ปัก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 
หัวเคาะหัวมัน
บ่ครับ เล่นเล่นได้ครับ สบายสบายแบบนี้ พระเอกประจำสวนลิงครับ พระเอกสุดหล่อเลย สุดหล่อ สุดหล่อ สุดหล่อเอ้ย สุดหล่อเพิ่นนะครับ เพิ่นให้เล่นได้ครับเพิ่นนี่ แต่ว่าห้ามแหย่หำมันดูครับ แหย่หำดูปั๊บมันหวงหำมันตั๊ว ล่ะ เดี๋ยวได้ถั่วเนาะ เดี๋ยวได้กินถั่ว เอ้ย ให้เล่นคักแต่ลูก โมย เพิ่นเคาะเล่นเล่น เคาะเล่นเล่น เล่นเล่น เล่นเล่น เอานวดให้ นวดแขนนวดขาให้ครับผม นี่ครับ ตัวนี้เล่นได้ จุ๊บปุ๊บ ขี้โพ ขี้โพ หวงบ่ หวงโพ หวงหำบ่ หวงบ่หำนี่ หวงไข่บ่บักละ หวงไข่บ่ เออ ให้เล่นเซยอยู่เพิ่น สบายครับ ให้อาหารมันเรื่อยๆ จนมันชินครับผม มันชินกับคนตัวนี้ ให้มันกินเรื่อยๆ เข้ามาที่ใดก็ได้ เห็นบ่ครับ อ๋อ ให้ของขวัญ ให้รางวัลละบัดนี้ ให้ถั่วเด้อ คลิปนี้ก็ขอพอส่ำนี้นะครับเนาะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ